ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะทุกคนวันนี้ก็จะมาจัดทีมไปลุย rank กันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาในชุดของ ทีมชาติเยอรมันนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะผมจะจัดทีมไปลุย matchday กันนั่นเองนะครับก็สำหรับ line up ก็ประมาณนี้เลยผมมาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นั่นเองนะครับผมหน้าคู่จะใช้เป็นดิมอร์เวเนอร์นะครับกับคาวไฮรูมินิเก้นั่นเองนะครับสำหรับ full ทีมชาติเยอรมันนะผมก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่าทุกคนใช้ทีมชาติอะไรกันบ้างนะผมในการลุย matchday นั่นเองนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับอยากรู้เหลือเกินว่าเพื่อนๆทุกคนนะผมใช้ทีมชาติอะไรกันบ้างนะผมในการตะลุย matchday นั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้ผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับไปที่หน้าจับคู่กันเลยครับ let's go โอเคผมก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจับคู่กันแล้วนะครับผม rank ผมแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆเองนะครับก็ตกมาจาก พันห้าร้อย พันหกร้อย แล้วผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่เลยนะครับมาดูครับว่าจะเจอกับทีมชาติอะไรเอ่ยโอ้โหวัยรุ่นฝรั่งเศสอีกแล้วครับทุกคนมาเจอกับวัยรุ่นฝรั่งเศสครับ มา ก็ line up เหมือนเดิมผม สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ หน้าคู่ก็เป็นดิมอร์เวเนอร์กับคายรูมินิเก้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำรองก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับมาดูฝั่งเขากันบ้างนะครับผมนี่อูสี่สามหนึ่งสองเหมือนกันว่ะหน้าคู่ของเขาเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในผมกับคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับโอเคขอดูเสื้อก่อนมาครับ เฟี้ยวครับผมโอเคไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ เราจะไปสู่ ห้าหมื่น sub พร้อมกันนะครับทุกคนโอเค เข้าสู่ สนามครับ
Good evening to you and uh, welcome
เป็นทีมชาติเยอรมันนะผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ
Most football conditions are absolutely splendid,
โอเคครับผมมาเกมเริ่มครับเราจะเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ก่อนนะทุกคนบุกจากซ้ายไปขวาในเสื้อสีขาวของทีมชาติเยอรมันนั่นเองนะครับ
and ideal for what could be an ideal day.
มาครับผมคาย โดมินิเก้ มาที่โจโชคิมิกครับ
Everybody attracted to it. It is
คิมิกมาที่มาเทอุส
and uh,
ลูกสูตรมาจังหวะนี้ติมอร์เวเนอร์แล้วถึงด้วยครับปาดมา
double-decker buses lining up outside.
ยิง โอ้โหติดเซฟครับเข้ามือปีเตอร์เช็คนะทุกคนแม่ก็จะได้เกียร์ลูกเปิดแล้วนะครับผมจังหวะนี้
Wonderful start!
อ้าวแล้วมีค้างมีกระตุกนิดนึงครับ โอเคหลุดมาถึงโอซิลอ้าว
Oh, that's a sparkling save.
แล้วปาเต้ แย่งไปตอนไหนวะ
Absolutely sparkling.
โอ้โห
His reflexes were
แล้วมาจังหวะนี้ครับผมเออร์ลิงบอลฮาเลนเอาไปดิโอเค อย่างเดียวผมที่เรา
nice.
เอาผู้รักษาประตูออกมาบีบได้ทันนะครับ
Got up
ทำให้ฝั่งเขาก็รีบยิงนะผมก็หลุดกรอบออกไปครับจังหวะนี้โดนทักทายคืนไปนะครับผมจังหวะนี้เปิดยาวขึ้นมาครับ
can work get it right.
แล้วยังไง มุลเลอร์โอ้โหไม่ได้ว่ะ มาที่ตาโอเล่ มาราโดน่า ปิโลครับ แล้วโอ้โหสวยว่ะ มาเกือบโดนครับทุกคน ยังเป็นลูกเตะมุมของฝั่งเขานะทุกคนจังหวะนี้ เขาต่อบอลกันโคตรเนียนเลยว่ะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราขอ
Cristiano Ronaldo is an obvious threat from set pieces.
ต่อบอลคืนบ้างนะ ทุกคน
He needs special attention to
อ่ะบอก ไว้ก่อนเลยแล้วกันผมเกมนี้ผมจะมาแบบ เน้นต่อบอลนะครับทุกคนจะไม่ค่อยเน้นเลี้ยงบอลสักเท่าไหร่นะครับ
stop him making a run.
มาดิจะมีลูกสูตรหรือเปล่า แล้วเปิดมาจังหวะนี้ครับโอเคทุบออกมาได้ครับ
Held by the keeper.
แถวสองระวังโอ้โหยิงสวนจังหวะนี้ครับ
Time.
มา ตกใจเลยครับผม โคตรแรงอ่ะ
Jordi Alba put absolutely everything he had into that.
โคตรแรงเลยทุกคน แม่ถ้าตรงประตูเนี่ยมีเข้านะเมื่อกี้
Maybe better
เจ้าเดียวบาร์ครับผมแถวสอง มาเลยกันต่อครับ บอลอยู่ที่กลางสนามครับผมปิโลอังเดเปโลไปที่มาราโดน่า สวย อ้าวยังไงได้เปล่า โอเคเบคเคนบาวเออร์
Mesut Ozil.
มาชีโอซิวับ สาดจากขึ้นมาเอาแล้วติดปาเต้ครับผม
And here's Pirlo.
มาที่มาราโดน่า
Maradona.
สวยครับมุลเลอร์ เชี่ยมุลเลอร์ลงมาลุ่มบอลถึงนี่เลยเหรอวะ มาครับ
Werner.
ไวเนอร์ สวยดึงก่อน
Side yet able to force a breakthrough here.
รูมินิเก้ ไปซ้ายสุดครับผมในวันนี้แล้วแทงมาตามสูตรครับ
Well weighted.
ติมไวเนอร์ ปัดกลับมาที่จุดนัดพบจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยหนึ่งศูนย์นะผมคาวไฮรูมินิเก้โอ้โห
Werner. Uh, given such a
ตามสูตร เลยครับผมไหลมาตามนัดเลยนั่นเองครับผมมาเจอกันที่จุดนัดพบครับผมขึ้นนำไปก่อน
elevation, always better suited.
หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับจากคาวไฮรูมินิเก้
It's been a bit cheeky side policy. He was the one player that should have been picked up then.
มาลุยกันต่อ ครับโซเคมเบล
It was careless passing blanks it.
โยนขึ้นมาจังหวะนี้ครับ ไปที่ใครวะเตาเล่
Germany themselves into the lead.
ปาเต้ครับ
It's so often the case that goal scorers, little influence, and all of a sudden,
สวย ไวเนอร์มา ที่ลุงลุมสวย ดึงก่อนตามช่องโอเคมาดิ หลุดเดี่ยวมาครับจังหวะนี้เตมอไวเนอร์ ชิปไป โอ้โหช้าไปหน่อยครับ ติดเซฟได้เช็คครับผมโอ้โหกาจะชิปข้ามหัวนะทุกคน แม่ติดเซฟได้เช็คครับทุกคน หลุดเดี่ยวสักขนาดนั้นนะผมโอ้โหกาจะชิปข้ามหัวนะ
Ozil.
แม่ไม่ได้ครับ จะโดนหรือเปล่าวะเนี่ย
It's been intercepted, and that will come to nothing.
สวย ไง มุลเลอร์มาที่ไวเนอร์ครับ
Werner.
อเมริเก้โอ้โหไม่ได้ครับโดนตัดก่อนจังหวะนี้ แล้วโยนมาอีกแล้วครับฮาแลนด์
And the counter is on.
โอ้โหโล่งงั้น อะ แล้วยังไง
Cristiano
โอเคโอ้โหเกือบโดนครับ มา
Enough
โล่งๆเลยครับผมคริสเตียโนโรนัลโด
Did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
อย่างดีที่หลุด กรอบออกไปครับผม มาครับเล่นกันต่อ โรมินิเก้ยังไงโอ้โหไม่ได้วะ บอลอยู่ที่บาวเออร์ เบรคเคนบาวเออร์มาที่มุลเลอร์ครับ
Muller.
สวยมาดิตามช่องเลยพลิกมา
Werner. Germany are leading with half-time drawing close.
สวย โอซิลแทง แล้วโอ้โหไม่ได้ครับ แม่ บอลอยู่ที่คาฟูครับทุกคน สวยครับรูมินิเก้
Brushed off the ball there.
มาแย่งไม่ได้ครับแล้วแทงมาจังหวะนี้โอ้โหยังไม่ได้อยู่ดีครับผมแวนเนอร์ แม่
Jordi Alba.
อุตส่าห์ไปฉกบอลมาได้นะครับ เตารี่ มาที่สวยครับ มุล เลอร์
And that's the end of that. It all started well enough.
แล้วจังหวะนี้ ครับ ไม่ได้เอาแล้วยังได้อยู่ครับขึ้นหลังไปก่อนโอเคแล้วแทงมาโอ้โหปิดช่อง แม่กะจะแทงให้ลุงรุมนะครับผม
Hoists it forward.
ไปแทงให้เวเนอร์ซะงั้นนะโอ้โห จบครึ่งแรกไปครับผมขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับ
Are up. Here we are,
ก็โอกาสยิงฝั่งเขาค่อนข้างเยอะกว่าเลยทุกคนดูดิ
at half-time. It did indeed come in the first half.
โอกาสยิง เขาสี่ครั้งนะครับผมโอกาสยิงผมแค่สามครั้งเท่านั้นเองนะครับ
One goal. It is
มาครับผมไปลุยกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับไม่ต้องเปลี่ยนตัวแล้วเอาชุดนี้แหละนะครับ ยังไม่ค่อยออกแรงสักเท่าไหร่เลย ค่อยเปลี่ยนนะทุกคน โอเคผมก็ใครที่ดูอยู่นะผมฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเราจะไปสู่ ห้าหมื่น sub พร้อมกันนะทุก คน
Away we go once more.
โอเค มาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ
Germany carrying a one-goal lead.
สวยครับ ฝั่งเขาเปลี่ยน ตัวเยอะเลยว่ะ มีโอซิมเฮนด้วยนะทุกคนตัวเก่าอะ
Muller.
กองหน้านะผมโคตรเก่าโอซิมเฮนอะ มาดิ จังหวะนี้ติมอร์แวนเนอร์โอ้โหไม่ได้ครับ เซฟจัดเลย
Ever so well. Well, you can't ask for much more than that.
ยังเป็นลูกติดมุมครับผมจังหวะนี้
A difficult moment he simply had to deal with.
มาครับเมซุตโอซิล เปิดไปจังหวะนี้ครับ แล้วยังไงคลุกคลิกอยู่หน้าประตู สวยมาเทอุสขึ้นมาก่อนโอ เค
And once more they can't get through.
ดึงก่อนสวย
Got a sight of goal here.
แทงไป แล้วยิงดิ
Hits one!
ติดบล็อกแล้วโอ้โหยังไม่ได้ครับ มาเมสซี่ถ่ายออกมาที่โอซิมเฮนครับ แล้วดูดิดูความเร็วดิโอ้โหโอซิมเฮนโคตรเร็วอะ
Played, he saw that coming.
มาเอาเลยขึ้นหลังจังหวะนี้อะไรครับเนี่ย
Go for the corner.
โอ้โห เครื่องรวนแล้วผมตอนนี้ ขึ้นหลังครับผมเป็นเตะมุมซะงั้น โอเค จังหวะนี้ก็เป็นเตะมุมของฝรั่งเศสครับผมวัยรุ่นฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ ใครเตะวะ เป็นลิโอเนลเมสซี่นะผมจะมีลูกสูตรหรือเปล่านั่นไงวิ่งมาแล้วคาฟูคอยดูนะทุกคนจะคืนที่เมสซี่แน่นอน
Messi short.
นั่นไง
And here's Messi.
แล้วจังหวะนี้จะปั่นโค้งๆแน่นอนโอเคบล็อกไว้ได้ครับทุกคน แม่สูตรนี้ผมโดนประจำเลยนะทุกคนโดนจนจำได้แล้ว มา ดิมาเทอุส
Oh, they could break here. Gets away from his opponents.
เลี้ยงจี้ขึ้นมาบนจังหวะโต้กลับจังหวะนี้ แล้วตรงกลางว่างครับปาดไปดิ แล้วโล่งๆครับผมโหตีมอร์เวเนอร์ไม่เข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะครับผมโอ้โห จ่อๆแล้วผมประตูโล่งๆนะครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับผมจากตีมอร์แวเนอร์ มาครับ
Finishing doesn't come simpler than that.
แล้วลูกเขียวของเขายังไง ระวังระวังโอ เค
Bang in front of goal.
สวย
Werner is the obvious danger man here.
โอซิลครับ มาที่โจชัวคิมิก
Yet he's afforded way too much freedom.
อาลิจาติดจังหวะนี้ยังได้อยู่โซเล่
I think he was gifted that goal.
มาที่มาเทอุสครับ
His reputation should have been warning enough for them.
ยังไงหนึ่งสองดิสวยคืนไป โอ้โหช้าว่ะลุงลุม
Germany got themselves a two-goal cushion.
มาโดนเสียบ นะผมโดนล้มสไลด์จังหวะนี้นะ
Well, at one nil, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
ครับ แล้วเอาบา โยนมาจังหวะนี้ครับ ถึงหรือเปล่า โอซิมเฮนดูดิโอ้โหทั้งแข็งทั้งเร็วนะทุกคนโอซิมเฮนอ่ะ
Winning losing feeling the other.
นี่นะครับผมเกือบโดนเหมือนกันนะครับ โบเตงครับ
Jerome Boateng.
โอโชคิมิก โอซิล มาดิ
Muller.
ก่อนนี้เลยนะครับทุกคนตามที่ผมได้บอกไปนะครับว่า เกมนี้ผมจะมาเล่นแบบเน้นต่อบอลนะทุกคน
And it's played forward.
จะไม่เน้นเลี้ยงบอลสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมโคตรชอบเลยผมการต่อบอลแบบไวๆนะทุกคนจับบอลแล้วส่งจับบอลแล้วส่งนะครับถ้าเกมไหนที่มันลื่นๆนะทุกคนก็ลองไปทำตามกันได้นะครับ แต่ถ้าเกมไหนที่มันหน่วงๆหรือกระตุกทุกคนก็แนะนำว่าอย่านะผม <laughs> ถ้าเกมไหนที่มันกระตุกหรือหน่วงนะผมก็เล่นให้นิ่งไว้ก่อนนะทุกคนอย่ารีบกดปุ่มกดอะไรนะผมไม่งั้นมันจะเสียบอลง่ายนะทุกคนไม่อย่างนั้นนะผมมันก็จะจ่ายแบบติดๆขัดๆนะทุกคนมันไม่ไหลลื่นอ่ะเออเล่นต่อครับแต่ถ้าเกมลื่นๆนะทุกคนกดส่งแบบโคตรไหลอ่ะมาครับนี่ ส่งต่อครับโอ้โหไม่ได้ปะ <laughs> โอ้โหไก่โชว์ต้องหน่อยครับนี่ไงได้แล้วส่งต่อไปนี่มาครับรูมินิเก้
He's on his way.
ข่าวหายรูมินิเก้แล้วปั่นโค้งๆเรียบร้อยผม สามศูนย์ ครับ เลือกมุมยิงได้เลยครับผมจังหวะนี้เป็นคาวายโรมินิเก้นะครับทุกคนยิงลูกที่สองของเจ้าตัวไปในเกมนี้นั่นเองนะครับเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับผมนาทีที่เจ็ดสิบแปดมาปาเต
Outwitted one-on-one. Once more, he gets the better of the keeper.
นี่ครับผม ส่งครับส่งต่อครับ
Well, he always had the measure of the keeper there.
สวย ส่งต่ออีกนี่ขึ้นหลังมา
Such
อูจาน
Clear cut. That's uh,
โอ้โหเหลืองดิแคมเบล
He knew what was coming and he
โอ้โหเสียบไม่ดูรุ่นเลยว่ะกระดูกยิ่งแบบอะไรหายากอยู่ด้วยโอเคมาฟรีคิกจังหวะนี้ใครยิงดีวะมาติวุฒเหรอยิงยังไงวะเนี่ยโอ้ยิงไม่เป็นเลยว่ะโอ้โหเบาเกินส่งคืนผู้รักษาประตูอ่ะดูดิโอ้โหเข้ามือไปได้เช็คเลยครับ
Should have made it four. The moans and groans of Liverpool.
แม่ ในจังหวะนี้ยังไง
He felt compelled to try.
มีลีลาว่ะ โยนยาวขึ้นมาครับรูดิเกอร์ยังโอ้โหไม่ได้บอลอยู่ที่โอซิลครับหัวแดงแจ๊ดเลยว่ะ
It drives it forward.
<laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วทุกคนห้านาทีเอาแบบ นี้แหละนะครับ
And it's been taken straight back.
เบคเคนบาวเออร์ครับผมคิมิก
Kimmich.
มาติอุสดูดินี่นะทุกคนถ้าเกมลื่นจะส่งบอลแบบเพลินๆประมาณนี้เลยนะทุกคนอย่างที่ผมบอก
Well positioned to make that interception.
ไปนะครับ แต่ถ้าเกมมันหน่วงนะไม่แนะนำให้เล่นแบบนี้นะ
A beautifully policed that midfield.
เพราะว่ามันจะ จ่ายแบบติดๆขัดๆนะทุกคนแต่ถ้าเกมลื่นนะเล่นแบบนี้ได้เลยนะดูดิโคตรลื่นอ่ะ
The opposition are That's offside. Yes, it is.
จับเลยส่งจับเลยส่งนะทุกคนเหมือนแบบติกิตาก้าเหมือนบาซ่ายุคสมัยก่อนอ่ะเออโคตรได้นะทุกคนเล่นแบบเพลินมากเลยก็ลองไปใช้กันดูได้นะทุกคนย้ำว่าเล่นกับเกม ที่ลื่นๆนะเออถ้าเกมแบบหน่วงๆอ่ะไม่แนะนำนะทุกคน
Jordi Alba. Ball's come loose and the chase is on.
โอเคครับ ทดเวลาสามนาทีครับทุกคน
Fourth official showing that there will be three minutes of added time.
โอซิลครับ มาที่โรมินิเก้ แล้วโอ้โหติดปุโยครับหมดเวลาการแข่งขันนะผมชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างลื่นเลยนะทุกคนอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมต่อบอลกันมันเลยนะครับก็โอกาสยิงของเรามีแปดครั้งครับผมตรงกรอบเจ็ดครั้งได้มาสามประตูนั่นเองนะครับโอกาสยิงของเขาก็เยอะนะครับทุกคนโอกาสยิงของเขาหกครั้งนะครับผมตรงกรอบสามครั้งแต่ไม่ได้สักประตูเลยนะครับผมและผู้รักษาประตูฝั่งผมก็เซฟไปหนึ่งครั้งนะครับผมฝั่งเขาก็เซฟไปสี่ครั้งนั่นเองนะครับโอเคผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ค่อนข้างสูสีนะเออก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคนโอเคก็สำหรับฟูลทีมชาติเยอรมันก็ประมาณนี้นะทุกคนก็คลิปหน้าอยากให้จัดทีมแบบไหนก็คอมเมนต์ขอเข้ามาได้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.